เลยอ่ะ
ตลกมากตัวเองอ่ะ
แต่จริงนะหอยสดๆอย่างเงี้ยจริงๆพี่ไม่ชอบใส่น้ำจิ้มไม่ชอบใส่เลยนะ
ทำไมอ่ะ
ก็รู้สึกมันหอยรสชาติหอยมันหายอ่ะ
แต่ว่ามันหวาน แต่ว่ามันหวาน กินแล้ว
ถ้าเกิดว่าหอยมาสดขนาดเนี้ย ชอบกินแบบ บีบมะนาวนิดเดียว
กระเทียมเจียวร้านเราอร่อยมาก
หอมเจียว
หอมเจียวเหรอ
เกือบถูกละ เนี่ยบอกแล้วให้เรียนสูงๆพ่อแม่ส่งให้เรียนนี่หนังสือ
หนูเรียนอาคารหนึ่ง
เนี่ย
ชั้นแรกด้วย
จริงๆถ้าเกิดว่าหอยสดขนาดเนี้ยไม่ต้องใส่น้ำจิ้มไม่ต้องใส่อะไรเลย ดูดอย่างนี้เลย
แต่น้ำจิ้มร้านเราก็อร่อย
เออ แต่เราขายเราขายน้ำจิ้ม ขายนะคะขายตัวละร้อย
ถ้าอยากกินน้ำจิ้มต้องกินกับหอยเอ้ยหอยช็อต
วิธีการกินหอยที่ถูกต้อง
หอยช็อต
เราต้องดูดน้ำหอยก่อน
มันใช่เหรอ
ใช่ไหม
ถ้ากินคำเดียว พี่หนิงมาดู
อ้าว
หอย
น้ำหอยหก เฮีย
เอา
ใครที่ชอบอุทานหอยกระดกหอยหกไปยังไงอันนี้ของจริง
เอายัง แล้วเดี๋ยวต้องแบบแล้วก็จะมีป้าย พร้อมเพย์อยู่ข้างหน้าใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
มันจะนั่งพนมมืออยู่เลย
ทำไมอ่ะ
เอาก็ใน ติ๊กต็อก เขาชอบทำกัน
ว่า
ขออ้อยให้ช้างกินหน่อยครับ
ขอหอยให้ช้างกินหน่อยเหรอ
อ้อยขออ้อย
อ้อยเหรอ
ช้างกินหอย
ไม่ใช่พี่เหน่งสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่หรอ
มากินหอยกันกินหอยแรงดี
กิน น้องหวน กินหอยแรงดี
กินมัน หวานมาก
หอยเหรอ
ใช่ หวานมาก เนี่ยชอบกินอย่างเงี้ยเพราะตัวหอยสดหอยสดมาก เพิ่งมาถึงวันนี้เลยเย็นๆเลย
หอยเย็น
ไม่ตอนเย็น
คาเฟ่
โอ้ยแล้วไปตบมุกแย่แล้วเนี่ย
แย่จริง แล้วหนูก็จะได้อีกอ่ะมันไม่ตก
มา ตีตัวไปเลยวันนี้ ถ้าจะสดขนาดนี้
พี่เบิร์ดออกมาได้กินเปลือกหอยด้วย
หอยใหญ่มากนี่ วันรอบนี้มายี่สิบตัวนะคะตอนนี้เรากินไปสี่เหลือสิบหกตัวแปลว่าลูกค้าที่จะมา <laughs> มีโอกาสแค่นี้ <laughs> แล้วเดี๋ยวพี่เบิร์ดออกมาก็กินอีกก็ลูกค้าคะลูกค้าคะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะ เมียกินแค่นี้มันมาแค่นี้ รีบมานะคะไม่นั้นหมด
หอยหมด
ไม่ น้ำจิ้มหมด
เป็นไง
อ่ะเอ้ย
หอยโมโห ขายหอยได้ขาย โอ้ ทีเดียว แต่กินหอยแล้วเหมือนแก้มจะแตกจริงๆนะมันแบบไปอัดข้างแก้ม
หวานมาก
เปล่าเคี้ยวแก้ม
หวานมาก แต่ง กัดเข้าไปมันกรุบกรุบ
หอยเหรอ
หอยแตกในปาก
กระเทียม
หอย มันแน่น มันหนึบหนึบ
หอยเหรอ
กระเทียม <laughs> หอย มันแน่น แล้วมันแช่เย็นมาเจี๊ยบมันเย็น
หอยเหรอ
มันเนึบๆหอยนี่แหละ <laughs> ถ้าหอยสดๆนะกินแค่นี้พอแล้วไม่ต้องไปกินน้ำจิ้มเยอะน้ำรับนิดนะ
แล้วแต่จิ้มก็จะอร่อย
อ่ะอีกตัวไปเลยอีกตัวไปเลยจบๆไป วันนี้ล่ะ ถ้ากำถ้าเกิดว่าเกากำแพงเป็นยังไงก็จะได้รู้ เขาบอกกินหอยแล้วแรงเยอะ เราก็เลยต้องจัดซะหน่อยวันนี้อยาก
เคยซื้อสีดังคืน
วันนี้อยากใช้แรงอ่ะวันนี้อยากใช้แรงอ่ะ
เจ๊เอาเก้าอี้ออกเลยงั้นอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เต้น
<laughs> อยากใช้แรงอ่ะ
ได้
อยากใช้แรง
นี่หน้าร้านอ่ะวางต่อไปรถเลยเนี่ย
กรุณาระวังกระโปรงให้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะบอกโอ้ หอยไซส์ เอ็กซ์ แอล เดี๋ยวเข้าใจผิดเดี๋ยวเข้าใจผิด <laughs> ถ้าเห็นกรุณาช่วยกระบอกกันด้วยว่า
หอยโพ
<laughs> หอยโพ <laughs> ว่าหอยโพ อร่อยจริง นี่ ตัวเต่งมาก โอ
หอยเหรอ้
ย หอยพี่ <laughs> ไม่ใช่
เรื่องเคยเดินมา
โอ้ย มันขาวมันที่แหกไปเลย <laughs> เดี๋ยว
หอยลวก <laughs> ไม่ได้กินตัวที่สี่
เก่งนะ
หลอกพี่เบิร์ดมาพี่เบิร์ดไม่ดูไลฟ์สดเลยหรอ
เฮ้ยของก็เต็มก้างขาเลยเนี่ยนั่งก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
หอยแตก
มา มาหลดใกล้ๆกินได้วันนี้เชื้อโรคหยุด
เออใกล้ๆเอง
อืม เก่งมาก
ลังเบียร์เปื้อน แต่ข้ามขาไปแต่ลังเบียร์เปื้อน
มันเต่ง มันหวาน กัดเข้าไปแล้วมันแบบ อืมไม่ละลายในปาก เพราะถ้าละลายไปว่าใกล้เน่า <laughs> อันนี้มันเต่ง กรอบ มันกรุบกรุบ มันหวานอะไรมันหวานหวาน
หนูดัดฟัน ทุกคนมาร้านบ่อยๆหนูจะได้หาตังค์ไปดัดฟันได้
เนี่ย